สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูผัดกะเพรานะคะปลาหมึกอาเจนค่ะ เมนูนี้ทำง่ายๆแต่อร่อยมากๆค่ะ เป็นปลาหมึกอาเจนที่อร่อยค่ะ ก่อนอื่นเราไปเตรียมทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราจะใช้มีพริกจินดาที่โขลกนะคะ กับพริกขี้หนูค่ะโขลกรวมกันค่ะ ตามด้วยนะคะใบกะเพราค่ะที่เราจะใส่นะคะ แล้วก็มีปลาหมึกนะคะ มีตัวปลาหมึกนะคะ แล้วก็หนวดปลาหมึกด้วยค่ะ ก่อนอื่นเราไปเปิดไฟค้างกระทะกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเปิดไฟแล้วนะคะ ค้างกระทะเทน้ำมันลงไปค่ะ พอน้ำมันของเราร้อนหรือว่าเดือดได้ที่แล้วนะคะ ตามด้วยเราก็จะเอาพริกที่เราโขลกไว้ใส่ลงไปค่ะ พอใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะผัดนะคะ ผัดจนกว่าพริกของเราจะหอมค่ะนะคะ หอมมากๆเลยค่ะนะคะ เพราะว่าถ้าเราโขลกรวมกันนะคะ พริกแห้งนะคะ พริกแห้งจินดากับนะคะ เป็นพริกขี้หนูจะอร่อยมากๆค่ะ หลังจากผัดได้ที่แล้วเราก็จะเอาปลาหมึกของเราใส่ลงไปค่ะ เอาปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกอาเจนของเราใส่ลงไปค่ะ พอใส่ลงไปแล้วก็โคเลโคเลโคเลแบบนี้เลยค่ะ หรือว่าโคลนโคลนให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยนะคะ เราก็จะปรุงรสนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยนะคะ น้ำตาลก่อนค่ะ น้ำตาลแล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงนัวนิดนึงค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็โคเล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 แบบนี้เลยค่ะ หรือว่าโคลนโคลนให้เข้ากันค่ะ และเราก็จะปล่อยไว้สักพักหนึ่งค่ะ ให้ปลาหมึกของเราสุกดีค่ะ ตามด้วยเราก็ปรุงด้วยน้ำมันหอยก่อนค่ะ ใส่น้ำมันหอยลงไปแล้วก็โคเลโคเลโคเลแบบนี้เลยค่ะ หรือว่าโคลนโคลนให้เข้ากันแบบนี้เลยจ้า โคลนโคลนนะคะ เราก็จะปล่อยไว้ให้หมึกของเราสุกค่ะ เราก็โคลนไปเรื่อยๆ ตามด้วยใส่น้ำปลาลงไปค่ะนิดนึงค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปก็โคลนโคลนแบบนี้เลยค่ะ น้ำปลาเราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ถ้าเราใส่เยอะจะเค็มเพราะว่าปลาหมึกเราเค็มอยู่แล้วค่ะ พอผัดได้ที่แล้วนะคะ ตามด้วยเราก็จะใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ ใบกะเพราเป็นใบกะเพราบ้านนะคะ หอมหอมค่ะ เก็บมาแล้วก็ล้างน้ำค่ะ แล้วก็ผัดเลยจ้านะคะ ใส่ใบกะเพราลงไปแล้วก็โคเลโคเลโคเลแบบนี้เลยค่ะ หรือว่าผัดไปเรื่อยๆค่ะ หอมใบกะเพรามากๆค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ ไข่ดาวอร่อยสุดๆเลยค่ะ รสชาติไม่ต้องถามถึงจัดจ้านสุดๆค่ะ ผัดกะเพราทะเลปลาหมึกค่ะ เมนูนี้ทำง่ายแต่อร่อยมากๆค่ะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆค่ะ เราจะปล่อยไว้สักพักหนึ่งนะคะ หอมมากๆค่ะ หอมใบกะเพรามากๆเลยค่ะ หอมสุดๆไปเลยค่ะ ใบกะเพราค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ พอได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟค่ะ สุกได้ที่แล้วปิดไฟกันเลยจ้า พอปิดไฟแล้วก็เตรียมจานตักใส่จานเลยค่ะ ผัดกะเพราปลาหมึกอร่อยอร่อยเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ทำให้แอดมินมีกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เมนูผัดกะเพราปลาหมึกอร่อยสุดๆไปเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆเข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ